แน่นอนนะครับเขาจะไม่มีการปิดไม้พูแน่นอนนะครับผมแล้วก็จะไม่มีหมอกมารบกวนด้วย
ถูกต้องครับคุณผู้ชมฮะก็
แบ็คมา
รอรับชมครับผมแพทริกเลเปอร์ครับอ๋อเมื่อกี้มีช่องแชทได้บอกครับว่า
ยังไง
ในเมืองซัมเมอร์มีการตีมี story ครับบางบอลน่าจะไม่ว่างครับวันนี้ฮะ
ก็เลยส่งตัวแข่งกันมา ครับผม
บางบอลไม่ลง
เข้าใจได้
ส่งเขาเรียกว่า
แก๊งระดับแก๊ง
ส่งนักรบส่งเด็กมาแข่งแทนครับวันนี้ครับวันนี้จะต้องไปเคลียร์เรื่องเราวครับวันนี้
ครับผมอ้าวส่ง ทีมงานสงครามครับมาแล้วฮะยังไงฮะอันนี้อะไรพี่โกมูซา
ครับ
มูซา
มูซามูซา
มูซา นี่ครับมูซาอาร์ติชีโกสเอ็กครับผมวันนี้โอ้โหคือพอเล่นเป็นฝ่าย defender นี่คือเขาตั้งรับจริงๆนะ เนี่ยฮะถอยมาเลยคือไม่รู้ว่าถอยไปนี่เอาเนินหรือเอาอะไรนะ แต่ดูเหมือนจะเนินนะฮะ ยังไง คือฝ่ายแซมบ้าเนี่ยนะครับผมเขาเป็นฝ่ายบุกเนาะวันนี้คือยังไงเขาก็ต้องบุกมาก่อนนะในราวแรกครับ แล้วยังไงก็เปิดไฟมาใครจะได้ first blood มาก่อนกันมูซาครับผมพยายามตีกลับมาแต่ยังตีไม่ค่อยเข้าเป้าสักเท่าไหร่เหวี่ยงไม้มาแล้วเป็นมูซาครับผมเข้าแล้ว
ได้ไหมถึง
ยังไงฮะโดน trade
ได้ warp ได้ warp มาเลย
4-1
warp ได้
อ้าวยังไงชั่วโมงนี้มูซาเหวี่ยงไม้
เฮ้ยใครแม่งเล่นปืนไอ้สัตว์ตอนนี้เนี่ย
พยายามเอา
ใครโดนปืนวะ
พี่โดน
นี่ดับได้เดี๋ยว
ลูกหนึ่งล่าสุดอะ
ลืบอะ
เอาแก๊งแตกเลยเอาแก๊งแตกเลย
ไม่รู้หรอกครับว่าตอนนี้จะเก่งไม่เก่งไงครับโดนจับไปก่อนตอนนี้ฮะแล้วโดนตีมาอย่างนี้แซมบ้าตรงนี้จะได้บ้าเพื่อนผู้ชมฮะและยังไงครับหมูซาตรงนี้มาล่าต่อเลยครับหมาล่าเนื้อตรงนี้มาแล้วมันกำลัง on fire แล้วเป็น double kill จากฝั่งของเจสันแล้วเป็น triple kill และเรียบร้อยปิดตำนานโดยเพกาซัสเหลือพี่โกครับตรงนี้ฮะโอ้โห อ่านชื่อเต็ม
พูดอะไรอ่ะ
จัดไปฮะอ้าวยังไง
ไปเลย
นะครับผม
สกอร์ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะขาดคุณผู้ชมครับแซมบ้าเหลือเพียง5ผู้เล่นเท่านั้นครับแล้วทางฝั่งของเซล่ามีถึง16ผู้เล่นครับน้องว่าวครับ
เอายังไงล่ะแซมบ้าคือพอไปโดนจังหวะบวกมาเนี่ยนะฮะผมก็ล้มกันระเนระนาดซะอย่างนั้นเลยเนี่ยฮะยังไงไม่ดีด้วยฮะอินุยาชา
อินุยาชาเมื่อกี้โอ้โห
ไม้
ท่าสวยคุณผู้ชมเมื่อกี้ฮะ
ไอ้ท่าสวยเนี่ยต้องรวยกระเช้าด้วยครับแบบนี้
ยังเหลือเพียง2ผู้เล่นตรงนี้โซนเซมาแล้วเหลือแค่2คนอีกครั้งครับมีข้างหน้าข้างหลังแล้วโดดทิ้งตัวมาก่อนอินุยาชามารอดักหรือเปล่าวิ่งมาขึ้นตรงเนินนี้แล้วไงครับโอ้ชุบตรงนั้นเหมือนจะเกิดร้อยโอ้ ปิดยังไงอะน้องว่าววันนั้นนะ
ไม่ได้
อะไรวะ skin ไอ้นี่ยังใช้ไม่ได้เลยพี่
เดียวออกไม่รอช้าครับผมก็ดึงศอกมาแล้วส่งมาไว้ตรงกลาง
เอ้ยอันนี้บราซิเลียนที่ไหนนี่
สำหรับฝั่งทีมของแซมบ้าแต่ว่าเหลือ
ฮัลโหลครับ
สามคนจะไหวเลยฮะเนี่ยฮะ
คู่สองน่าดู
เกิดมาปัด
บราซิเลียน
ไม่ทันไปไหนเลยครับก็ตาย
เดนนี่เหรอ
คู่สองใครเจอใคร
แค่กูเห็นกูไม่จะขาดใจตายแล้วกูขอร้อง
คนนี้เกิดนะคนนี้เกิดนะแล้วเกิดด้วย แล้วยังไงปัดเกาะในเกาะขึ้นทันไหม
มาดูนี่มาดูที่เจ
เลื่อน
มาแล้วมาแล้ว
กันครับพยายามจะปิดให้ลงครับตรงนี้
กูอยากชอบส่งมึงจริงไหมดอกเสร็จแล้วก็หายไปเลย
กัน19คนครับ
ก็มี airdrop อีกก็เข้ามาใหม่มึงแบบสุดยอดจริงเลยว่ะเจ
โอ้โห
ครับตรงนี้โอ้โห
มึงนี่มันโคตรสุดเลยว่ะ
มาได้หรือเปล่าครับ
ก็ต้องบอกว่าคู่นี้คือเขาเล่นเต็มที่แล้วแหละนะครับผมแต่ว่าคือซัมบ้าเนี่ยจะบอกว่าเขาไม่เต็มที่ก็ไม่ถูกนะครับผมเพราะว่าแต้มเขาเนี่ยมันอาจจะห่างก็จริงนะแต่เขาก็ต้องเล่นให้เต็มที่อะฮะวันนี้ฮะ
สปิริตครับผมและชัยชนะในแมตช์แรกครับราวที่1ตัวเป็นฝั่งของทีม
มีคนเล่นปืนปะเนี่ย
ลา
ครับผมอ้าวโอเคครับก็รับไปก่อนนะราวที่1เงิน 1-0ครับผมจากเซล่าเอาเข้าให้ฮะ
รอครับแอดมินอยู่ไหมครับ
เซล่าจัดไปก่อนเลยครับตรงนี้ฮะ1-0ครับ
แอดมินครับพอก่อนได้ไหมครับ
แอดมินอยู่ไหมครับแอดมิน
นี่จะว่าไปดูไปดูมานี่เซล่ากับแซมบ้านี่ก็เอาทั้งคู่เลยนะ
ครับ
วันนี้นี่ตระกูลซอโซ่มาเจอกันนะเซล่า
ใช้เขาผิดนะเขาบอกว่าแอนตี้ชีเอ็กเหมือนจะเป็น
โซ่ สวัสดีครับ
โปรแกรมกันโปรครับตรงนี้ฮะ
ไม่เอา
เป็นกันโปรที่โหดที่สุด
และมี match pause ครับหรือว่า tactical pause จากทางฝั่งของ
เอามาเล่นได้8ครับ
ทีมว่าไม่แน่มีคนแพ้หรือเปล่าเมื่อกี้ไม่น่าไม่รู้ไม่
หรอเขาบอกว่ามันเล่นได้8คนนะครับไปรุ่นมันเป็นคนออกนะครับ
พี่ออกกันหนึ่งมานะปืนเหรอ
ออกมาออกมา
พี่เนอร์ขอยางดิ
เอาเล่นด้วยเหรอ
ตอนนี้กี่คนแล้ววะยืนหน่อยดิ
โอเคเลยดิ
พี่อยู่ตรงที่ที่ย่อคน
9 10 10อยู่ตอน
ตอนนี้ยัง10อยู่ต้องออกอีกเดี๋ยวเอาให้
พี่ออกได้ปะออกก็ได้ไอ้เหี้ย
ครบแล้วครบแล้ว
ไม่เอาหนึ่งสอง
ไอ้ดิวขอเพลงหน่อยดิ
หกสิบ
พี่ปัน
เฮ้ย
ครบไหมพี่
9 คนดิตอนนี้มี9 คนไหมเหรอ
อันนี้กี่คนอ่ะ1 2 3 4 5 6
พี่ชุบ
อ๋อเดี๋ยวพี่ออกเองพี่ออกเองเลย
อ๋อนี่ไม่ใช่8เหรอพี่
8แล้ว8แล้ว8แล้วเหลือ8แล้ว
อ่ะอ๋อ8แล้วเหรอ8แล้ว
ถ้าไม่นับพี่วินอ่ะเดี๋ยว8ละใช่
ไม่เดี๋ยวให้พี่เบนเล่นเดี๋ยวกูมึงไปรับมึงไปยอดให้กูหน่อยดิ
ผมออกให้
โอเคไอ้เหี้ยอะไรของมึง
ให้พี่วินเล่นเลยผมออกให้แต่มันจะออกยังไงมันไม่ทันแล้วในเวลา
F4 F4 กดออกอ่ะ F4 กดออกอ่ะ
พี่กลัวออกไปแล้วมั้งพี่วิน
อะไรนะ
ออกละ
ผมว่าตีพี่เล่นไหมเนี่ย
ฮะผมไม่ได้ตีนะ
เองตีนั่นแหละ
ฮะผมเห็นพี่เวทตีนะเมื่อกี้
ไม่เห็นมั่ว
ฮะผมยังไม่ตีเลยเมื่อกี้ผมเดินอยู่ตรงนู้นอยู่เลย
ยังไงเนี่ย
เอาว่ะมีคนเปิดแทงบอลเหรอพี่แทงกันวะ
คู่ไหนมาอุ้ยอานอน
ลิเวอร์พูลอานอนว่ะ
อุ้ย
แม่งให้น้ำน้อยยี่ไหม น้ำ
มาไอ้เจอไอ้เนี่ยไอ้แก๊งฮูดม่วงเนี่ยทางขวาเนี่ย
นึกว่าแบบแทงสองทีมแล้วได้น้ำแดกเองอ่ะแบบ
เดิมเหรอ
มา ตาย เหลือตัวเดียวไอเนี่ยเหลือไอ้นี่เหลือไอ้นี่มึงปิดไปดิ
ออกวงออกวง
ตาย
หาค่าไฟ100 ล้านก่อน
แล้วอย่างนี้หาโพสแบบให้คนรับน้ำเยอะๆได้ปะวะ
ได้อะแบบพี่จะแทงแบบไม่ต้องมีไอ้นี่เลยไม่ต้องแบบมีต่อไม่ต้องมีอะไรอะแบบมัดแพ้ชนะแล้วน้ำเต็มอะ
ยังไม่ได้แจ้งมันเลยไอ้เหี้ยที่มันเต้นท่อเกินอ่ะแจ้งไม่ได้หรอมั้ง
อานอนอ่ะ อานอนสองกว่า
ดูค่าน้ำทีมเยือนที่ดูมาให้ทีมเยือน
อันนี้พี่เหลือ20,000
เฮ้ยพี่วินเอาจากผมไปเลขอะไร
ได้ เลข891
พี่เวสมี11 ล้านเลยแบ่งน้อย เฮ้ยใครเปิดบัตรอ่ะเย้
เอาไปใช้นี่นะอันเนี้ยของคน
ฟันยังเหลืองอ่ะ
อ่ะใช้ดิอ่ะ เอาไปคืนดิเอาไปคืนเซิร์ฟค่านนท์อ่ะ
แต่ผมนับให้ก็ได้
ที่วงมันบีบเลยเว้ยต้องบีบเล่นแล้วป่ะเนี่ย
ทำไมบีบไปอย่างวะเนี่ย
พี่วินพี่ไม่ใช้ไม้ทันจีโร่อ่ะพี่
2 3 1 2
มันจะ ไม่ได้ใช้เลย
มาจะ
ตีกันให้นัวไปเลยสิอะไรนะตีอะไรอ่ะ
ไม่ทีวงแบบที่กว้างๆกว่านี้เสือกบีบไป
แล้ววงอย่างแรงอ่ะ
ชูเพื่อนหน่อยดิเวทตายอ่ะชูเวทหน่อยดิ
เฮ้ยไม้ผมของเก๊ปะวะ
ไอ้วัด
เมื่อกี้หรอก
ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่
เพื่อนตายสอง <coughs> มารีเพื่อนหน่อย
ใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับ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 
บอกผมทีว่าลูกคือลูกทดลองใช่ไหม
เออไอ้ที่
ไอ้เหี้ย
ที่โล่งๆแบบนี้ดันบีบไปเออที่แบบอึดอัดแบบนั้นเสือกไม่บีบ
ไม่ใช่เดี๋ยวเราจับคู่ก่อนครับ
พัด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 
จับคู่เว้ย
พัดยิงตีผิดตีปะ
จับคู่อะไรวะ
ไม่เองไม่ตีผิดแก๊งป่ะ
คนละแก๊ง
เอาไม่ได้เล่นมั่วเหรอ
ไม่ใช่
ไอ้เหี้ย
หัวทุกสีอะไรอ่ะ
พี่หนูชูผิดพี่
ว่าลูกทดลองไว้ลูกเนี่ยไอ้เหี้ยกูบอกเลย
แล้ววงก็เดี๋ยวลงวงแค่นี้เหรอวะวงอยู่แค่นี้เหรออ๋ออยู่แค่นี้
วงนัวตัวเหม็นอะไรงั้นเนี่ยมา
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ
เอาไอ้วงมันแคบ
มาดิ วงนัว
อืม อย่าหลับ
ขอบคุณครับ
ครับผมจะได้อิมอีกไหมฮะ แล้วเพกาซาตรงนี้ตีมาหัวเพื่อนไม่สนใจแล้วแทรกมาอีกตรงนี้ยังไงไล่ตีมาทางฝั่งของแซมบ้าเหลืออยู่ไม่เท่าไหร่แล้วดักล่างมานี้ไม่ตายยังไม่ปั๊มฮะยังไงไล่ตีต่อโอ้ย
โอ้ย เอายังไงของแง
โอ้พี่เนิร์ดตีผม
แงบแล้วเรีย
เวย
บร้อยแล้วอิมมอเช
โอ้โห สี่ player สุดท้ายภายในยังไม่ถึง2 นาทีอะไรกันครับเนี่ยเซล่าสไตล์ฮะวันนี้คือเขามากับ anti-cheat code ของจริงเลยนี่ฮะสามคนสุดท้ายฮะ โอ้วันนี้มาแน่นอนเลยพี่โกวันนี้เซล่า
ครับผมโอ้เซล่าวันนี้
มาแข็งจริงวันนี้
ก็สมแล้วที่ผ่านเข้ารอบนะว่าวครับตรงนี้ฮะ
ต้องครับผมออกสี่คนสุดท้ายครับตรงนี้ยังไงฮะ ในส่วนของซัมบ้าก็พยายามจะรีเพื่อน
หรือว่าเซล่าคือม้า
เอาแล้วยังไงสไลด์ออกมาตอนนี้ต้องรำอย่างเดียวแล้วแล้วยังไงจะโดนยัดไหวไหมคนพิษไหวไหมแล้วเก็บ Immortal 13 kill 14 kill
โอ้ย
โอ้โหจบเกมครับผมราวที่2แบบที่1ใช้ชนะได้แก่ทีม
เซ ล่า
จะมีโอกาสเจอนะเซล่า
โอ้ แล้วมาดู MVP กันหน่อยครับน้องว่าวฮะโอ้เมื่อกี้น่าจะขึ้นชื่อมาอีกแล้วครับตรงนี้ครับโอ้โห ทางฝั่งซ้ายมือเป็นใครทางฝั่งขวามือเป็นใครครับน้องว่าวครับ
เป็นทางด้านของแซมบ้าครับผมที่เก็บไปทั้งหมด4 kill ครับ death 3ครับแล้ว victory อย่างเซล่าสไตล์ครับชัยชนะ ได้แก่เพกาซัสครับผมรักพี่โก11 kill death 0ครับผมชัยชนะในแมตช์ที่1ได้แก่เซล่าสไตล์นั่นเองครับ
โอ้โห ทีมเพกาซัสครับตรงนี้ฮะโอ้โห
ตอนจริงๆงานนี้
แน่นอนครับแน่นอนครับตรงนี้ฮะโอเคคุณผู้ชมครับไงก็ เดี๋ยวเรามาดูแบบที่2กันอย่างต่อเนื่องคุณผู้ชมครับ และก่อนที่จะไปรับชมในแมตช์ที่2ก็ ฝากนิดนึงคุณผู้ชมฮะว่าทางรายการเรานะครับผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับผมนะ
เดี๋ยวผ่าน
เลยพูดพอดีแล้วกันเพราะว่าวันสุดท้ายแล้ววันนี้อาจจะมี หลายเจ้าอาจจะมีหนัก
คู่นี้คู่เดือดซะด้วย
ถูกต้องครับคุณผู้ชมฮะก็ไปมองให้เป็นเกมเวลาเกมกีฬาเกมการแข่งขันนะคุณผู้ชมครับอย่าขนาดที่แบบมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถเอาแค่พอหอมปากหอมคอสนุกสนานพอคุณผู้ชมครับผมและรายการออซารีน่าไม่สนับสนุนและไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นครับ
ถูกต้องครับแล้วการแข่งขัน map ที่2ครับมันเป็นเปรียบเสมือนการ remap อีกครั้งหนึ่งเลยอ่ะพี่โก แบบเดิมฮะตึกรุ้ง โอ้โหอ่ะก็ตู้จดหมายตู้ไฟฮะใช้ให้หมดครับนะเป็นตัวชุบที่ดีอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับผมมาดูทางด้านของการแบน
ครับผม
item ครับเป็นอะดรีนาลีนนะชอบวิ่งไวกันมากใช่ไหมขอแบนหน่อยแล้วกันนะสำหรับทีมของแซมบ้านะครับผม item ที่แบนครับตอนนี้เป็น gun mode ครับอุ้ยแล้วรอบนี้มีหลุดนะมีละเข้ารีไวส์อาจจะเกิดทีเดียว10 คนเลยทั้ง2ทีม อ้าวมาผมบอกเลยงานนี้จบไม่ลงแน่ อ๋อผมดูผิดฮะ อันนั้นตึกลุงอันนี้ตึกลุงอันนั้นมันอะไรนะกลางเมือง
อันนั้นกลางเมืองอันนั้นมันกลางเมืองพี่โกก็ว่าเอ้ยมันไม่น่าแมปเดิมนะเมื่อกี้บอกตึกหลงไม่ใช่นะครับ
อีกพื้นถนนเหมือนกันนะขออภัยฮะ น่าจะเป็นถนนพหลโยธินนะ เช่นเดียวกัน
แต่เราก็ฝึกกันอีก
ยังไง มา20-20ครับผู้ชมครับ ไปแซมบ้าเนี่ยจะดูพื้นที่ที่ออกมาเป็น ช่วงของลงเนินเล็กน้อยนะครับผมแต่แซมบ้าได้บุกครับผู้ชมครับก็ต้องให้แซมบ้าเขาบุกแล้วงานนี้
ครับผมและยังไงครับผมแซมบ้าแพทริกเลเปอร์ตรงนี้ครับแล้วเปิดมาตรงนี้ได้คิวยังไม่มีใครเป็นฟีดขึ้นครับตรงนี้เหมือนจะมีมีดมาดักจับกันก่อนนี้ครับยังไม่มีใครตายแล้วเหมือนก็มีคนตายแล้วผู้ชมฮะทางฝั่งเซล่าเหมือนมีอยู่แค่15ผู้เล่นนะครับทางฝั่งแซมบ้าเหลือ12ผู้เล่นนะตอนนี้ฟีดไม่ห่างกันมากครับแล้วพยายามแซมบ้าพยายามจะรีบมาชูเพื่อนก่อนแล้วนี้ครับมูซาครับตรงนี้ฮะโอ้มูซาไล่ตีตรงนี้ไม่รู้กี่คนกี่คนต่อกี่ศพครับตรงนี้ฮะโอ้โหแล้วเป็น
ไม้วิ่งชุบอะ
triple kill จากฝั่งของทางมูซาครับผมและจะมาเป็น
อุ้ย
quad kill หรือเปล่าครับแล้วเป็น
อุ้ย
quad kill
อ้าวแล้วยังไง quad kill แล้วจะได้ mega kill ต่อไหมหลบมาอีกทีแล้วปาดต่อมาแล้วยังไงให้เพื่อนไหมยังไงเอาตีเอาเซมาตีเซมาโกเตะแล้วเหวี่ยงแก้มา โอ้ต้องปล่อยไปก่อนนะสำหรับมูซาครับผม player ตอนนี้นี่เซล่าสไตล์กับแซมบ้านี่คนพอๆกันนะแล้วแซมบ้ายืนเยอะกว่าด้วยครับงานนี้ฮะอ้าว
ถูกต้องครับคุณผู้ชมแล้วยังไงครับแซมบ้ายืนเยอะกว่าแล้วอย่างนี้แซมบ้าเดี๋ยวได้บ้าแน่คุณผู้ชมฮะแล้วยังไงครับผมตรงนี้มูซาครับตีดิฟมาตีซ้ายเลยเดอะโมเมชั่นสวยงามไปทางฝั่งของไอซ์ครับกดสุดๆไหลๆตรงนี้ฮะยังไงไม่แน่ใจเปกาซัสไปไหนตรงนี้ไม่มีตัวลื้อหรือเปล่าแล้วแต่เซล่าขึ้นมาเป็น16แล้วครับว่าวฮะยังไงครับภาพจับเปกาซัสน้องชายผมหน่อยครับตรงนี้ฮะโอ้ยลื้อหรือเปล่าครับตรงนี้ไปลื้ออยู่ไหนฮะโอ้ย MVP ในเกมแรกแล้วเรียบร้อยแล้วนี่ครับวีสครับตรงนี้ฮะโอ้เซเลนสไตล์ครับแล้วทีใหม่มาเซมาอย่างนี้ได้ไหมฮะอ้าวยังไงครับตรงนี้เซล่าโอ้แล้วหัวเปิดอย่างนี้ครับเซล่ากับเหลือ12อีกครั้งแล้วเป็น
โอ้โห
quad kill
เกล เอาแล้วไงเมื่อสักครู่เมื่อกี้นี่ดูเซล่าเหมือนเหลือน้อยไปแล้ว
เฮ้ยจะโดนแล้วเนี่ย
อุ้ยแล้วมาแล้วครับเปกาซัสครับ
นะไปมา
quad kill ครับน้องว่าวฮะตรงนี้เล่นแถบๆออกมาก่อนครับตรงนี้หาจังหวะในการเล่นอยู่เปกาซัสรักพี่โกตรงนี้จะได้ลั่นไหมแล้วตรงนี้ตีมายังไม่ตายแล้วลงไม้มายังไม่หลับนี้ฮะตีติดไปก่อนตรงนี้ยังไม่ตายหาผู้ช่วยในการเล่นแถบออกมาโอ้โหแล้วบูทกลับมาตรงนี้ฮะ
ไม่ละ
ตีได้ไหมครับยังไม่มีคิวเกิดขึ้นตรงนี้ครับทางฝั่งของเพกาซัสครับแล้วบูทมาฝั่งซ้ายมาขวานี้แล้วตีมาเป็น ultra kill
เอาแล้วไงนะครับผมงานนี้เซล่ากลืนแล้วมา
เอาแล้วไงได้ แล้วเริ่มแล้วมาเป็น mega kill แล้วเป็นโอ้ย
โอ้
monster kill เพกาซัสโอ้
ย ต่อด้วยต่อด้วยฮะ Unstoppable
แล้วไหลมาแล้วแล้วเป็นเจโนไซ
เจโนไซ โอ้ยอะไรเนี่ยวันนี้ คือ
ลั่นเลยนะครับคุณผู้ชมฮะวันนี้ฮะลั่นแล้วครับเพกาซัสครับตอนนี้
ตีพัง อ้าวแล้วก็จะไปรับเพื่อนก็โดนเซไปฮะทางของทีมซัมบ้า แล้วยังไงฮะตรงนี้เตะมาแล้วโดนแอนิเมชันไปเฮเตอร์
โอ้โหแล้วหนึ่งผู้เล่นสุดท้ายครับทางฝั่งของทางแซมบ้าอยู่ตรงไหนครับ แล้วใครจะมาเป็นคนปิด feed ปิดสกอร์ครับผมแปดเลิฟไทเทลครับตรงนี้แล้วลงมาเปกาซัสพยายามจะไล่ตีจะเอา feed สุดท้ายแล้วเขาหิวคิวครับตรงนี้ฮะตรงนี้โอ้โห
โอ้โห
อีกคิวหนึ่งนี่มันจะเป็นอะไรครับ immortal ป่ะครับเจโนไซแล้ว
ถูกต้องฮะเอายังไงฮะคนสุดท้ายแล้วครับผมเอางานหนีฮะอันนี้เขาเรียกว่างานหนีตายฮะซัมบ้า เอาเรียบร้อยครับผมจบเกมมาไม่รอดครับผมชัยชนะราวที่3แบบที่2ได้แก่ทีม
เซ รา
ได้ไปแล้ว3แต้มครับผมสำหรับเซล่าสไตล์ฮะเหลืออีก win เดียวเท่านั้นนะครับผมก็ มารอดูครับเซล่าสไตล์ฮะจะสามารถเก็บ4แต้มได้เลยไหมนะ4ราวนะครับผมแบบสะอาดสะอาดเลยนะหรือจะเป็นซัมบ้าที่คัดในช่วงสุดท้ายนั่นเอง ครับผม แต่ในที่นี้ก็ยินดีกับผู้ชนะด้วยนะครับผมแล้วก็แสดงความเสียใจกับผู้แพ้ด้วยนะครับผมก็ให้กำลังใจกันไปฮะ good game ฮะ
ครับผมโอ้โหดูเดือดเลือดพล่านครับคุณผู้ชมฮะและไงครับ5วิสุดท้ายก่อนเริ่มเกมการแข่งขันครับมาครับ
มายังไงฮะรอบนี้เป็นใครฮะเจ
ไปเล่นให้หน่อย
ยืนนิ่งน่าจะกดของอยู่ฮะ แล้วยังไงมาใครจะเปิด first blood มาก่อนกันนะตากล้องจับมาที่บัสครับผมเซ เลนสไตล์มาแล้ววิ่งให้หน่อยมายังไงได้ไหมโอ้แล้วมีการ score kill feed เกิดขึ้นกันแล้วครับจุ๊บครับ3-1 4-1เซร่าตายขึ้นนำ5-2 5-3แซมบ้าตามมาติด5-4 7-4ตรงนี้ยังไงบัสเซเลนสไตล์เบียงมาเจอมาเกวสมาเกวส
มาเกวสมาเกวสต่อยโอ้โหเอาว่าวเพลงขึ้นมาเกวสอย่างนี้อะไร
อะยังไงนะลืม
เพลงขึ้นวีเดเฟล
อ๋อวีเดเฟลเฟลกันกอดมาแฮนอ้าวโอ้ตายแล้วฮะ
โอ้โหเมื่อกี้มันขึ้นเลยเพลงฮะแล้วนี่โซซัสโซเซมาโดนเซแล้วอย่างนี้เซล่าอาการน่าเป็นห่วงน้องว่าวอย่างนี้ฮะต้องบอกว่าอุ้ยแต่ว่ายังมีได้แอนิเมชันสวยงามจากทางฝั่งของทางเซล่าเหมือนกันผู้ชมฮะเซล่าเมื่อกี้จะหลุดโซนอยู่คนเดียวครับตรงนี้ยังไงครับเซล่าเหลือเพียง
จะมีสกอร์นะ
เท่านั้นครับแต่ฝั่งแซมบ้าเหลือเพียง10นะคุณผู้ชมฮะ
เหมือนอีกแล้ว
ไม่แน่ใจว่าโดนเริ่มโดนกักศพหรือเปล่าสำหรับทางฝั่งของแซมบ้าครับคุณผู้ชม
ครับผมแต่อย่าเพิ่งดีใจกันเกินไปเพราะว่าทั้ง2คู่2ทีมนี้เซล่ากับแซมบ้ายังถือ Miracle Device ไว้อยู่ถ้าตอนนี้12ยังไม่กดเดี๋ยวมาเขาจะมากดตอนเขาใกล้หมดนี่แหละฮะเดี๋ยวได้มันกันอีกรอบนึงแน่นอน
โอเคคุณผู้ชมฮะก็คือเดี๋ยวรอความมันครับโอ้โหตรงนี้เลี้ยงหลังมาอุ้ยไม่เมครับว่าวครับเมื่อกี้หูทิ้งใหม่สุดอุ้ย
อุ้ย
เร็วรัวคล่องน้องว่าวน้องว่าวที่ทิ้งใหม่เร็วเร็วอย่างนี้ไหมครับน้องว่าว
เซียนเลยฮะพอๆกันเลยฮะอย่างงี้
อุ้ย
โอ้ยแล้วยังไงโอ้โหโดนยัดมาแบบนี้ยังไงหน้าหลัง1-2ตาลิบันโอ้เราเรียบร้อยครับผมเลือกหมดนะ โอ้ เอาก็9-8เอาเฮ้ยสกอร์มันก็ยังไม่ห่างเลยเฮ้ยเอามาดูพอมาดูตรงนี้ก่อนมาไหวกันอยู่มาวัดกันมาเอาแล้วเหวี่ยงมา
เออครับ
unstoppable มาแล้วยังไงมาอิงอิงเจอคินอิงเจอคินแม่งมาเอาได้มาเจโนไซยังไงมองศพไหมเหวี่ยงมาอีกทีนึง9-18เซรั่สไตล์กดมิราเคิลรีไวซ์แล้วไม่รอช้าแต่ซัมบ้ายังไม่ได้กดแล้วยังไง
อุ้ย
จบไหมจบไหมกดไม่กด
จบไหมกดไม่กด้ไม่แน่ใจเหลือ4ผู้เล่นนะครับตอนนี้5แล้วเหลือ4ครั้งคุณผู้ชมฮะ
โอ
ทันปะเนี่ย
ไม่แน่ใจว่าแซมบ้าที่กดไปแล้วเหลือ3แล้วครับคุณผู้ชมยังไงก็แซมบ้าจะรอจนเหลือแค่2ผู้เล่นแล้วถ้ามันกดใหม่ทันมันอาจจะจบก่อนนะคุณผู้ชมฮะตรงนี้หรือกดไปแล้วครับโลแทรกลงมานี่อิมมอร์ทัลจากเนิร์กนะคุณผู้ชมครับ
ครับ
มาแล้ว
โอ้โห
นี่ไงเพิ่งกด
และกดขึ้นมาแล้วแซมบ้ากดมาแล้วครับอิมมอร์ทัล17 kill แล้วจากเนิร์กที่ชิโกเองครับคุณผู้ชมโอ้ย on fire ต่อเนื่องไปแล้วครับทั้งฝั่งเซล่าครับ
ครับโอ้ยเขามากดตอนอะไรนาทีสุดท้ายของชีวิตหรือว่าอาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่งพี่โกก็คือคนที่เขาถือ item นั้นคือเขาตายไงฮะ
ครับอ๋อแต่ถ้าตายมันต้อง cooldown มี delay มี
มี delay ใช่
delay
โอ้เกือบไม่ได้ใช้ <laughs> นิดเดียวฮะ
นั่นนะสิฮะเหลือคนเดียวเมื่อกี้โอ้โหลุ้นเลยครับ โอ้โหแล้ว Immortal 19 kill ครับเนิร์ครับแอนตี้ชีตโกดเอ็กครับ
โอ้ ยังไงครับผมแล้ว3คนสุดท้ายครับถึงจะมากดตอนนี้มันก็สายไปแล้วครับผมผู้ชมครับขึ้นมา10คนก็จริงแต่ก็โดนเซร่าเก็บกดจนเหลือ2คนสุดท้ายแล้วยังไงแบบนี้ ตากล้องฮะกำลังชุบอยู่บนเสาฮะออสตาลีนาเจอรี่
ครับ
ยังไงเอาแล้วตัวลงมาเป็นที่สไลด์ก็เรียบร้อยแล้วเหลือสุดท้ายเจอรี่ลงมามอบไหมมอบไหม้
มอบแล วครับคุณผู้ชมฮะและหนึ่งผู้เล่นสุดท้ายของทางฝั่งแซมบ้าอยู่ตรงไหนครับอ๋ออยู่ริมนู้นครับตรงนี้
มอบ โอ้ตรงนู้นตรงนู้น
แม่ไม่แน่ใจก็น่าจะจบไปเรียบร้อยครับน้องว่าวฮะอันนี้เป็นการดวลกันหรือเปล่าครับ
อ่ะ ไม่คิดว่าจะใช่นะฮะ
รอฮะตรงนี้ เป็นแปดเลิฟ
ไทเทอร์
ไตเติลครับ
เอายังไงโอ้ยเป็นสาวแก่งนะคนนี้ มากประสบการณ์ด้วยทริคใหม่
ใช่ครับ อาจจะเป็นผู้ชายครับว่าวครับวันนี้ฮะ
อ๋อแล้วฮะ
เอ๊ะหรือเป็นผู้หญิงนะไม่แน่ใจเหมือนกันครับอันนี้อุ้ยถ้าเป็นผู้หญิงก็หูทิกใหม่คล่องนะว่าวครับตรงนี้ฮะอุ้ย
โอ้โห ทริค นี่ฮะโอ้คือกล้ากด
ต้าต้าน้องผมมาแล้วคนที่สามอะ
จะจบวันไหนฮะอันนี้
นั่นสิฮะเอาเพื่อนก็รอเหมือนกัน
อยู่ปะต้าว่างปะ
นะครับผม ยังไงก็ต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วคือจบแล้วนะครับผมเป็น 4-0 พูนสวัสดิ์นะครับผมแล้วก็พูดเกมเวลเพย์
ใช่ครับ และมาอุ้ยและเปกาซัสบอกว่าไม่อยากรอแล้วครับพี่ตรงนี้ฮะ มาทีเพื่อนครับตรงนี้ฮะ
มีแย่เพื่อนนิดนึง แล้วเซแบบนี้
แล้วเรียบร้อยเซอย่างนี้ไม้กวาดพี่กรณ์มาแล้วโดดทิ้งมาไกลเหลือเกินคุณผู้ชมฮะ
ครับ
ตรงนี้โดน
แล้วเรียบร้อย
โอ้โหแล้วเรียบร้อยครับและชัยชนะในราวที่4แมตช์ที่2ไปทางฝั่งของทีม
เซ
เซ ลา
รา เอาแล้วครับผมก็ good game well played ครับเดี๋ยวมาด
ครับผูม
kill feed กันหน่อยดีกว่านะครับผม
ครับ
ซัมบ้าครับเป็นวิสครับผมที่เก็บทั้งหมดไป 14 kill death 5ฮะส่วนเซล่าสไตล์วันนี้เก็บไปเลย 4-0 ครับเป็นอินโนยชะครับผม 15 kill death